สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้พบกับช่องน้องแอนรถถังนะคะ วันนี้ พามาชมบรรยากาศ วันหยุดนะคะ วันหยุดไม่ได้ไปวังทะลุ น้องขวัญสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องแอนกับเพื่อนๆนะคะ คุณยายบัวทองก็มานะคะ คุณยาย คุณยายบัวทองสวัสดีค่ะ น้องแอนรถถัง น้องแอนรถถังเป็นอะไรเนาะ สวัสดีค่ะ น้องขวัญสวัสดีค่ะ น้องขวัญคนตัวดำ หนูน้องน้ำเพชรสายโยก อุ้ยอุ้ยน้องน้ำเพชรสายโยก <laughs> สวัสดีค่ะ น้องน้ำเพชรสวัสดีค่ะ บรรยากาศวันนี้ก็มืดนะคะ มืดครึ้มเหมือนฝนจะตกเลยนะคะ บรรยากาศ อากาศอบอ้าวนะคะ วันนี้อากาศอบอ้าวมากเลย พามาชมบรรยากาศนะคะ บริเวณที่น้องอยู่นะคะ ดอกแก้ว ดอกแก้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดอกแก้วสวัสดีค่ะ โอ้ เสียงหวานจังเลยดอกแก้ว <laughs> น้องดอกแก้วอายุ18 ปีแล้วนะคะ นี่น้องดอกแก้วอายุ18 ปีแล้ว น้องน้ำเพชรสายโยกนะคะ อ่ะโยกไปเลย น้องน้ำเพชรสายโยกยกไปเลยลูก <laughs>
น้อย ควักเร็ว คุณสูงควักเร็ว ควักเร็ว
กวัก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  <laughs> สวัสดีค่ะ
ควักดิ
น้องขวัญ
เสียงด้วยจ้าเชิญแล้ว เร็วเร็ว
โอ้ เสียงดังฟังชัดมากเลย น้องขวัญ น้องแอนเสียงหน่อยค่ะลูก เสียงหน่อยเลยเสียงหน่อยเร็ว ไม่มีเสียงนะคะ น้องแอนไม่มีเสียง คุณยายบัวทอง มันยังไงก็ขอ ฝากติดตามช่องน้องแอนรถถังด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ